โอ้ยอะไรเนี่ย โอ้ย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ พี่ๆค่ะ ถ้าเข้ามาดูครั้งแรกอ่ะ ก็ลองดูก่อนได้นะคะ เดี๋ยวถ้าไม่ค่อยชอบก็เลื่อนผ่านไปก็ได้ แต่ว่าถ้าดูแล้วแบบ อยากเอ็นดูก็ดูไปเรื่อยๆนะคะ พิมพ์ได้นะ หนูพยายามจะอ่านเม้นต์อยู่เนี่ย แต่ว่าหนูอ่านไม่ทัน บางทีหนูไล่บล็อกเม้นต์แปลกๆ <laughs> หนูก็เลยไม่ได้อ่านแบบว่าให้พี่ๆได้ยินน่ะ กินสักอะไรเนี่ย กินซะ ไม่กินจะหิว <laughs> มีช่อง มีอจอค่ะ คัดลอกชื่อไปได้เลยนะคะ ถ้าเอหลงทางมา หลงทางมาเหรอคะ ให้หนูไปส่งไหม ให้หนูไปส่งไหมคะ หรือว่าจะอยู่ตรงนี้ หรือว่าจะอยู่ตรงกลาง หรือจะอยู่ข้างซ้าย หรือจะอยู่ข้างไหน อยู่ข้างซ้ายข้างนี้ อันนี้ข้างขวา หรือว่าจะอยู่ตรงนี้ <laughs> เด็กมันยั่วเลยเรียกว่าตัวไปหน่อย <laughs> รั่วเลยคำนี้ เด็กมันยั่วเลยหลวมตัวไปหน่อยใช่ไหมคะพี่ๆ ไม่เป็นไร หนูเข้าใจ พี่สนับสนุนหนูได้นะ หนูจะถึงวันเกิดหนูแล้ว หรือว่าจะเก็บไว้ให้ชุดใหญ่ตอนวันเกิดหนูก็ได้ค่ะ หนูเกิดวันที่ 18 เดือนมีนานะคะพี่ๆค่ะ เดี๋ยวหนูจะมาไลฟ์วันที่ 17 นะคะ 17 เดือนมีนา หนูจะไลฟ์ข้ามวันให้มันถึงวันที่ 18 นั่นแหละ แล้วเดี๋ยวพี่ก็มาดูหนูด้วยนะ มาอยู่วันเกิดหนูอ่ะ หนูจะเอาเค้กมานั่งเป่าอ่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้หนูตั้งเค้ก พี่จะให้หนูกินเค้กไหมคะ หนูจะกิน <laughs> อันนี้กินเหมือนคนไม่มีฟันอะสวัสดีค่ะ หนู 19 แล้วค่ะตอนนี้ หนู 19 ค่ะตอนนี้ค่ะ <coughs> โอนเงินให้แทนได้ไหมครับ จะโอนเหรอคะ ไหน ไหนลองพูดกันตรงๆสิคะว่ามันไอ้นี่หรอ มันไอ้นี่ไหม อยากให้ไหม มันอยากให้ไหมคะ ใจมันแบบว่าสั่งแบบว่า อยากให้น้อง อยากให้น้อง อยากให้น้องแบบนี้ไหมคะ ไหนลองบอกหนูหน่อย ใจพี่มันแบบว่ามันคิดแบบตุ๊บตับตุ๊บตับแบบว่า โอ๊ยอยากให้น้องแล้วแบบนี้ใช่ไหมคะ อยากให้หนูเหรอคะ หืม <coughs> โอ๊ย <coughs> หนูงับไอ้นี่เมื่อกี้หนูจะงับเมื่อกี้แต่ว่าหนูไออ่ะ หนูจะเลียเมื่อกี้ แต่ว่าหนูไอก่อนหนูขอโทษใครให้หนูเมื่อกี้เดี๋ยวหนูรู้ชื่อก่อนนะ พี่บีอีกแล้ว พี่บีหนูขอโทษหนูเลียไม่ทัน หนูเลียไม่ทัน สวัสดีค่ะ อยากเอาไปให้เองค่ะ ค่าทำจมูกหนูอยู่ที่ พี่บีขาอีกแล้ว ค่าทำจมูกหนูมันไม่ มันเยอะอะแต่ว่าหนูทำแบบว่า ไม่ต้องเป็นทรงที่แพงก็ได้ มันอยู่ที่29ใบเทาอะ แต่มันก็แพงอยู่ดี เดี๋ยว